เยทันสายวันนี้ไอจะมาขยี้ยูให้แรก
สำหรับวันนี้นะคะจะมาอธิบายเรื่อง Pajero Sport Elite นะคะ Edition นะคะ รูปลักษณ์ของมันในวันนี้นะคะ หนึ่ง กระจังหน้าดำ กันชนดำนะคะ
สาม เราจะมีโลโก้ตัวปาเจโร่มาให้เลยนะคะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นล้อแม็กอลลอย สิบแปด นิ้ว สีดำ มาพร้อมกับหลังคาดำภายในค่ะ
ปาเจโร่ Elite จะเป็นเบาะสีน้ำตาล กันความร้อน จะมีแอร์แบ็กด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ใบ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า นอกจากเบาะที่เราพูดถึงกันแล้วนะคะ ก็ยังมีตัว scuff plate ปาเจโร่ของแท้ที่มาจากโรงงานเลย ด้านหลังสวยงามไปด้วยสปอยเลอร์สีดำและกันชนท้ายสีดำ สำหรับรุ่นนี้ปาเจโร่ของเรามีด้วยกัน สอง แบบ แบบแรกเป็นปาเจโร่ Elite ขับสอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นแปดพัน และขับสี่
ขับสี่อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นสามพัน บาทค่ะ